เอี่ยวครับวสุรัตน์ อุณาพรหมนะครับ เป็น Project Manager ที่ Democrazy Theatre Studio ครับผม Trial After Kafka เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า Democracy ซึ่งเริ่มมากัน สอง ปีที่แล้วนะครับ และปีนี้ก็เป็นปีที่ สาม ดังนั้นนี่จะเป็นการเปิดโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Democracy Volume สาม ครับเอ่อ Democracy เป็นเป็นการที่เลือกเอาบทประพันธ์ที่มีคุณค่าหรือว่าได้รับการยอมรับในระดับโลกเนี่ยนะครับ มาปรับมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ให้อยู่ในมือของผู้กำกับมืออาชีพที่มีประสบการณ์ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยนักแสดงมืออาชีพ คือทาง Democracy เราเชื่อว่ายังมีคนต้องการที่จะดูบทละครดีๆ จากนักแสดงดีๆ แล้วก็ผู้กำกับที่เก่ง บทละครดีๆ ไม่มีวันตายครับ จริงๆแล้วเราเราคุยกับผู้กำกับ คือพี่บิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ทำงานกับ Democracy มาทุกปี พี่บิ๊กก็สนใจสนใจเรื่องนี้ และโดยส่วนตัวแล้วฟรานซ์ คาฟกาเนี่ยเขาก็เป็นนักเขียนที่มีความน่าสนใจและถือเป็นนักเขียนเอกคนดังของโลกคนหนึ่งที่มีมุมมองทางสังคม ทั้งในเชิงจิตวิทยา เชิงการเล่านำเสนอเรื่องราวเบื้องลึกภายในจิตใจออกมาได้ได้อย่างน่าสนใจครับ ผมใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Beyond Boundary ครับ เรื่องนี้เราทะลุกรอบทั้งหมดครับ ทั้งในเชิงของงานดีไซน์ ทั้งในเชิงของการลงทุน แล้วก็ในเชิงของรูปแบบการแสดงและการกำกับการแสดงครับผม เราใช้คำว่า extreme สำหรับงานชิ้นแรกในการเปิดปีของ Democracy ผมมั่นใจว่าคุณจะไม่เคยเห็น Democracy ในลุคนี้มาก่อน ผมเรียกมันว่า experience ครับ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถพูดออกมาได้หรอกครับว่าเราได้รับอะไร บางครั้งมันเป็นภาวะอารมณ์ บางครั้งมันเป็นห้วงความรู้สึก แต่ผมเชื่อว่า